พวกเราเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเรามาเที่ยวบ้านของมิกกี้เมาส์กันนะ
เย้
ตอนเด็กพวกนายเคยดูไหมการ์ตูนมิกกี้เมาส์แน่
เคยสิเจ้ากบ
เออ
เจ๋งแจ๋วแปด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 เจ๋งแจ๋ว
เจ๋งแจ๋ว
เจ๊
จุดจับ
เด็ดขาด
แจ๋ว
จุดจีดีโจ
นะจิบบดิโจ
เอว
จาโจโจจาจู
เฮ้ย
จะไม่เงา
จาจูจาเจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วไม่มีปัญหา
งานเนี่ยได้ดีด้วย
นั่นแหละนะเราแบบเป็น FC มิกกี้เมาส์มากเลยเราก็ได้มาบ้านมิกกี้เมาส์นะทุกคนแต่ดูสภาพบ้านมิกกี้เมาส์สิโอ้โห
นายมาถูกจริงปะเนี่ย
ถูกแน่นอนในรูปร่างบ้านแบบนี้มีคนเดียวมิกกี้เมาส์เนี่ยลองเข้ามาดูสิ
รูปร่างอะใช่แต่ความสกปรกนี่ไม่น่าใช่นะเจ้ากบ
ทำไมมันดูเก่า
โอ้โหดูเข้ามาปุ๊บนี่สนิมเต็มนี่ไง
เออ โอ้ย
โอ้ยนี่มันแผ่นเจ๋งแจ๋วนี่นะ
มีหายไปกันไหนกันหมดเนี่ย
เฮ้ยหรือว่ามิกกี้เมาส์ตายแล้วบ้านร้างเจ้ากบ
โอ้โหนายก็พูดไปเฮ้ยแล้วเหมือนมันจะมีคำว่าเมาส์อยู่นะลองเข้าไปดูซินั่นมิกกี้เมาส์หรือเปล่าไปกันเลยพวกนายตามฉันมาเจ๋งแจ๋วจุดจ้าบจุดจีดีโจมาสนุกด้วยกันร่วมงาน
เฮ้ ยมุ
โอ้ย
เฮฮาเดี๋
สกามิสกามิเกีย
เดี๋ยวหยุด
ยวหยุดก่อน มิกกี้เมาส์
อร่อยไหม
ฉันว่าคนละตัวนะเจ้ากบ
เอ้ยไม่เหมือนในทีวีทีวีน่ารักมากเลยคุณมิกกี้เมาส์ครับขอถ่ายรูปหน่อยโอ้ยโหดูตอนเช้ายิ่งเห็นหน้าตาชัดเจน
โอ้ยดูหน้าดิ
เฮ้
โอ้
ย
ยทำไมก้มอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยฉันว่ามิกกี้เมาส์ตัวนี้ไม่สบายเจ้ากบ
โอ้ย
โอ้ยไม่สบายไม่พอดูใกล้ตายด้วยประเด็นคืออยู่ๆก็หิวขอขโมยเลยละกันแน่
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยนี่มิกกี้เมาส์หรือหมาบ้าเนี่ยทำไมมันสั่นขนาดนี้มิกกี้เมาส์เป็นอะไรไป
ทำไมลมชักอ่ะ
เอ้ย บ้าข้าง
เฮ้ยจะก้มนี้ไป
โอ้โหเจ๋งแจ๋วจุดจับจุดจีดีโจมาสนุกด้วยกันร่วมกันเฮฮาเจ๋งแจ๋วไม่มีปัญหา
เฮ้ยรีบวิ่งเถอะเจ้ากบไม่
เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋ว
จะ
ต้องร้อง
เจ๋ง
กบ
เพลงแล
แจ๋วโจโจ้เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วโจจ้าดีโจ
ว
โอ้ยนายจะเจ๋งแจ๋วอีกนานไหมเนี่ย
โอ้โหยโอ้โหยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหย
เจ้ากบถูกกินแล้วเหรอ
เรียบร้อยเอเลี่ยนมันอะไรตรงนี้นี่
ฉันนอนเป็นเพื่อนนายไง
เราติดบั๊กหรือเปล่าเอเลี่ยน
เดี๋ยวฉันลองลุกดูเอ้ยฉันลุกไม่ได้ด้วย
ติดบั๊กแน่นอนโห
เฮ้ยระบั กชัว
ขอให้ไปสู่สุคตินะพวกนายเดี๋ยวฉันไปรอที่บ้านมิกกี้เมาส์
อ้าวทำไงต้องกด reset อ่ะเอากด reset ก็ไม่ได้ด้วย
ทำอะไรไม่ได้
โอ้โหเจ๋งแจ๋วมาก นั่นแหละทุกคนครับก็ map นี้จะเป็น map ที่เราเคยเล่นนะก็คือขโมยอาหารหมูนั่นเองนะแต่นี่คือเป็นขโมยชีสของมิกกี้เมาส์เว้ย
เฮ้ยมิกกี้เมาส์เนี่ยน่ากลัวกว่าหมูครั้งที่แล้วอีกเจ้ากบ
ดูเหมือนแบบมีเชื้อโรคอะไรแบบเนี้ย
หมูครั้งก่อนดูไม่มีเชื้อโรคเลยเลยไงวะ
แต่มันน่ากลัวกว่าไงเจ้ามิกกี้เมาส์ตัวเนี้ย
เอาเป็นว่าเราลองไปขโมยคนละตัวไหมแล้วลองมาหนีกันมาดูซิว่าใครหนีนานกว่ากันเอาไหม
ได้เล
ได้เลย
ย
จะว่าไปเดี๋ยวไปดูมิกกี้เมาส์สาวทุกคนมันมีเขียนด้วยว่าเมาส์สาวนะครับเราไปดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ
อาจจะหน้าตาน่ารักก็ได้นะเจ้าเกิ บ
โอ้โหดู
โอ้ย
โอ้ ย
ไม่ได้ต่างจากเดิมเลย
คนนี้ฉันขอละกันนะ
เอ้ขโมยไปเลย
งั้นฉันขอตัวนู้นนะกันนะนี่ตัวนี้
มาพร้อมขโมยหรือยัง
พร้อมแล้ว
มา1 2 3ขโมยเลย
หยิบแล้ว
ขโมยเล
วิ่งวิ่งวิ่งไปด้วยกันวิ่งไปด้วยกันอยู่ไหน
ย
อยู่ไหน
ทางไหนทาง
อยู่นี่
กันเนี่ยฉันอยู่รถฉันอยู่รถฉัน
ไหน
ไปไหนดี
อยู่รถฉันอยู่
โอ้โห
อะเจ้า
รถฉันอยู่รถ
นายไม่ยอมเลือกทาง
โอ้ยจะขับรถมาแล้ว
โอ้ยรถมันจะเร็วแหละ
โอ้ ย
ช้ามาก
เอ้ยทำไมบางทีฉันก็วิ่งติดอากาศละเนี่ย
น่าจะเป็นกำแพงเกมโอเคขับรถทุกคน
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้วิ่งก่อน
เฮ้ย
เจ้ากบช่วยด้ว
ไม่ช่วยตัวฉันเองยังไม่รอด
ย
โอ้ยโอ้ยโดนฉลามอีก
มันใกล้เข้ามาทีละนิดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเลี้ยวมาทางนี้
ฉันหนีเข้าบ้านมิกกี้เมาส์ได้ไหมเนี่ยเผื่อไปเต้นเจ๋งแจ๋วอะไรแบบเนี้ย
ไหนเข้าบ้านมิกกี้เมาส์ดิไปเจ๋งแจ๋วกับมิกกี้เมาส์
โอ้ย ไอ้ฉัน
เจ๋งแจ๋ว
เจ๋งแจ๋ว
ตาย
เลยจ้
จุดจ้าจุดจีดีจ่อโอ้โหย
ฉันตาย อ้า
โอ้เว้ย เว้ย
เจ๊งแก้ว
กระเดี่ยวเลยและนี่ทุกคนครับตรงนี้ก็มีของให้เราแบบใช้ point ซื้อนะก็จะมีเป็นปืนเลเซอร์หยุดชั่วคราวเมาส์ก็น่าจะเป็นแบบยิงให้มิกกี้เมาส์หยุดนิ่งประมาณนั้นก็มีของเหมือนในเกมหมูเลยนะ
เฮ้ยแถมราคาแค่50เองนะเนี่ย
เอ้ยซื้อมาเลยซื้อมาเลยปืนหยุดมิกกี้เมาส์
ฉันซื้อแซนด์วิชมาละกัน
แซนด์วิชมันทำอะไรเอเลี่ยน
ไม่รู้ฉันหิว
อ้าว
ซื้อมาเพราะหิวล้วนๆ
อ้าว
ไหนดูดิแซนด์วิชกินเพื่ออ๋อกินเพื่อรักษาตัวเองเอเลี่ยน
โอ้
แบบนายมีโรคหัวโตไงกินเพื่อรักษาโรคหัวโตข้างใน
แล้วมันจะช่วยอะไรล่ะทีนี้
นี่ขโมยเลยทุกคนนี่เจ๋งแจ๋วไปดีฉันมีปืนนะไปกล้า
ลองยิงโชว์หน่อยสิอยากเห็นน่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวยิงให้ดูเลยรีบมาดิวะจะยิงชอ
สั่นนานเหลือเกิน
มันไม่ปวดหัวได้ไง ยิงเลย
อีกแล้ว
ไอ้
เฮ้ยจริงเลยจริงเลย
โอ้เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วจุดจ้าดีโจมาสนุกด้วยกัน
ไม่นานอยู่เนี่ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยกระโดดข้ามหัวนาย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเข้าบ้าน โอ้โหเซ็งโอ้โห
เข้าบ้านเหมือนจะปลอดภัยแต่ยิ่งไม่ปลอดภัยกว่าเดิมอีก
นั่นนี่เข้าบ้านนี่คือแบบเหมือนเข้าไปในทางตัน
เฮ้ยเจ้ากบบอลลูนเนี่ยเหมือนจะสามารถขึ้นได้นะเว้ย
อ๋อไหนลองไปดูดิ
เนี่ยมันบอกว่าต้องการใช้20แต้มสำหรับนั่งบอลลูนนะ
ฉันเข้ามาไหมมันไม่ได้
นายต้องลองเดินใหม่ดูนะ
อ๋อนี่ไงลองดูนะทุกคนกดดูนะครับผมมี50เต็ม
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไงมั่ง
อ้าวเดี๋ยว
ลอยไปแล้ว
เฮ้ยแล้วนายล่วงลงมาทำไมเล่า
โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่ทุกคน เอา
แสดงว่ารอบเมื่อกี้นายเสียตังค์ฟรีงั้นเหรอ
อ๋อเราควรยืนเฉยๆฉันก็นึกว่าแบบเราต้องบังคับอะไรแบบเนี้ย
ไปด้วยกันเปล่าฉลาม
โอ้
ไม่ไปไม่ไป
โอ้ยเอเลี่ยน <laughs> เจอนะครับ
แล้ว ไปด้วยกันไหมโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไปด้วยกันเด้
เฮ้ยไม่ไป
นี่
นี่ฉันอุตส่าห์มารับนะเว้ย
เว้ย
แม่
นี่เลี้ยวเข้าบ้านเลย
อย่าฆ่าฉันเลยบิสกาบุสกามิกกี้เมา
เอ้เด็บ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 เออ
นี่เลยยิงปืนใส่เลย
เอามิกกี้เมาส์ได้ติดบั๊กเอา มิกกี้เมาส์ ฉลามเลยฉันช่วยยิงให้นายโอ้ยนายมีไล่2ตัวเลยแหละ
ใช่ฉันเก็บมา2ตัวนะไอ้ติดอ่ะ
โอ้ยช่วยยิงเลยช่วยยิง
ช่วยด้ว
ยิง
ย
โอ้ยฉันยิงไม่โดนล่ะ
นี่แน่ยิงเลย
โอ้โหเจ๋งแจ๋วจูจับ
โอ้ยจะกบลมเตี้ย
โอ้ยไปแล้ววิ่งด้วยวิ่งด้วยเอาล่ะทุกคนเราจะลองขึ้นบอลลูนนี้นะคะผมในระหว่างที่เอเล่ฉลามวิ่งหนีนะลองดูซิโอเคยืนนิ่งๆรอบนี้
จะตายแล้ว
ว้าวสูงมาก
เห็นอะไรบ้างอ่ะเจ้ากบข้างบนน่ะ
ว้าวขาวงกตนี่เต็มเลยก็เป็นเหมือนเกมหมูเลยนะมีนู่นนี่นั่นให้เราวิ่ง
นายลองล่อมิกกี้เมาส์มาแล้วก็หนีขึ้นบอลลูนไปสิ
น่าสนใจว่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะลองขึ้นบอลลูนทุกคนแต่ในระยะนี้คือหนีทันเหรอวะนี่
เออ
เอ้ยนายต้องยิงปืนมันก่อนไงเจ้ากบ
เอ้ย
เอ้ยเออ
นี่เตรียมตัวดอซามิกิมัสโอ้ยเรียบร้อย
เฮ้
เออ
ย
ลองขึ้นบอลลูนโดย20เต็ม
โชคดีนะเจ้ากบเก็บแต้มให้ได้เยอะๆนะเว้ย
เออ
นี่ไงทุกคนครับมิกกี้เมาส์ไม่สามารถขึ้นมาได้นะทุกคน
เนี่ย แล้วนายได้ตังค์ด้วยหรือเปล่าเจ้ากบ
มันได้หรือเปล่าวะนี่มันตอนนี้มี62ได้ไหมวะแต่ว่าในมือไม่มีชีสนะ
โอ้ย
โอ้ย
มาดู item ที่ฉันซื้อดีกว่าไม่ต้องดูบอลลูนแล้วเจ้ากบ
นายซื้ออะไรมา
ฉันซื้อปืนน้ำแข็งกับสร้างมานะ
โอ้ยปืนน้ำแข็งกับสร้างนายลองขโมยแล้วลองยิงดิยิงตัวนี้
อาจเจอ ว้าจ้า เนี่ย
อ๋อก็เป็นน้ำแข็งทุกคน
โอ้ยแล้วก็สร้าง
โอ้ยเหมือนเกมหมูเป๊ะเลย
โอ้โหแต่ข้างบนโล่งโจ้งอะเนี่ย
เอ้ยโดดเข้าได้โดดเข้าได้ว่ะ เรียบร้อย
ตายแล้ว
เอาล่ะทุกคนเราวิ่งวนกับมิกกี้เมาส์ตัวโอ้โหเดี๋ยวตัวใครเป็นตัวใคร
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราต้องวิ่งคนละทางเราจะได้รู้ว่าตัวใครเป็นของใคร
โอเค นี่
โอ้ย
แต่มีความรู้สึกว่ามิกกี้เมาส์น่าจะวิ่งช้ากว่าหมูหรือเปล่าวะ
เฮ้ยใช่อะเนี่ย
เพราะว่าเวลาหมูเราโดนไล่นี่คือแทบจะหนีเหยียบหัวได้ไหมโอ้โหโหวิ่ง ตายตอนนี้ผมมี100แต้มทุกคนได้อย่างรวดเร็วนะผมจะลองมาซื้ออันนี้มันคือ Ghost นะทุกคนเป็นเหมือนผีซึ่งเขาเขียนว่าอะไรวะเนี่ยโคตรเล็กเลยเนี่ย
อ่านไม่ออกเลยสักติด
ต้องสายตาเทพแค่ไหนถึงจะมองเห็นโอเคกดซื้อเลยดูซิมันช่วยอะไรในผีเนี่ยเป็นผีแหละลองดูทุกคนครับปึ๊บ อ๋อ
เฮ้ยลางจางแล้ว
มันจะเป็นแบบล่องหนไม่โดนตีหรือเปล่าวะ
โอ้ย โอ้
อย่างนี้ต้องพิสูจน์จะเกิบ
เออนายต้องลองแล้วแหละ
ต้องลองพิสูจน์ดู
เอาเลยเจ้ากบเดี๋ยวฉันเป็นสักขีพยานให้
เตรียมตัวเป็นวิญญาณเพราะฉันนั่นคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน
เฮ้ย
อ้าว
ตายอยู่ดี
เฮ้ยตายเลย
เฮ้ยหรือว่าสามารถใช้ทะลุพวกสิ่งของได้เจ้ากบ
โอ้ย ความคิดดีลองดูดิ
ไอ้นายผ่านกำแพงได้อย่างนี้หรอ
ไม่ได้กำแพงผ่านไม่ได้ว่ะ
แล้วกลายเป็นผีทำไมล่ะเนี่ย
นั่นดิ
นี่ขังเลย
โอ้โหว้าวขังแล้วมันออกได้ไหมวะลองดูซิเฮ้ยเรือตัวใหญ่
เฮ้ช่วยฉันที
โอ้มีสองตัวด้วย
อ้าวหมดก่อน
โอ้ย สามตัวด้วยนะ โอ้ย แล้วทุกคนครับก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะหวังว่าทุกคนจะชอบนะทุกคนเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เล่นแค่นี้เลยนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
เจ้ามิกกี้เมาส์
โอ้โห
โอ้ย
เป็นตัวใหญ่และหัวล้านกว่าเดิม